สวัสดีครับอยู่กับผม Kim BusLover นะครับ วันนี้จะพามาชมรถบัสพัดลมนะครับ ของบริษัท โกอ๋อยการท่องเที่ยวนะครับ ครับแล้วเดี๋ยวมาชมกันเลยนะครับ คันนี้จะเป็น รถบัสนำเที่ยวของจังหวัดพังงานะครับ จะมีสติกเกอร์วัยรุ่นพังงา NO 67 นะครับ มีแคปหน้าด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพาชมรอบๆกันนะครับ เดี๋ยวจะพาชม ข้างรถนะครับ ครับประกอบการโดยอนุวัติ ตรีบำรุงนะครับ คันนี้เครื่อง ไม่แน่ใจนะครับ น่าจะ เป็น Isuzu นะครับ ถ้าจำไม่ผิด ถ้าผิดพลาดก็ขอไปด้วยนะครับ ครับและเดี๋ยวจะพา ขึ้นไปชมภายในกันดูนะครับ ใครจะติดต่อเช่าเหมารถบัสนะครับ ก็ติดต่อได้ที่ เบอร์โทร 0819784530 นะครับ จะเป็นภายในนะครับ นี่จะเป็นด้านหลังครับ จะมีเครื่องเสียง แสงสีเสียงนะครับ ครับคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยว ชมรูปภาพต่อกันได้เลยนะครับ